กราบเรียนท่าน ท่านประธานที่เคารพและก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผมคงจะขอใช้เวลาสั้นๆนะครับผมเข้าใจว่า ท่านคงจะมีคำถามมากมายนะครับเหมือนกับที่ คนที่อยู่ ทางบ้านนะครับก็ใช้คำถามเมื่อเจอผมก็จะตั้งคำถามเหล่านี้เสมอ และผมคิดว่าผมก็อยากจะให้ความเห็นอะไรบางอย่างเพื่อจะทำให้คำถามหรือปัญหาที่อยู่ในใจนั้นนะครับจะต้องมานั่งดูว่าคำถามและปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตามมาจากความพยายามแก้ปัญหาหรือไม่ ผมคงจะเข้าไปในประเด็นที่ว่าเรามีปัญหามากมายว่าการทำอันนี้เราแจกเงินเข้าไปมีการสร้างหนี้ ผมขอเรียนตามตรงครับถ้ามีการใช้งบประมาณถ้าเราเก็บรายได้ไม่พอ ไม่สามารถมีเงินออมก็ต้องกู้ทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะใช้จากงบประมาณหรือท่านจะใช้จากมยี่สิบแปดก็ตาม ทั้งนั้นก็คือภาระในวันนี้ที่จะต้องกู้หรือภาระในอนาคต แต่สิ่งที่ที่จะต้องมีคำถามอันหนึ่งก็คือว่า เราเห็นความจำเป็นหรือไม่นะครับในการที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับผมก็อยากจะขอทบทวนสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ดังที่ทราบ เศรษฐกิจของเราเนี่ยมีลักษณะที่ หดตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง แล้วเราทุกคนก็ทราบปัญหาลึกๆว่า ปัญหาของการที่หดตัวและลดอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับ บางคนก็บอกว่าเป็นสิบปีที่ศูนย์เปล่า ที่ผ่านมา เราไม่ได้ทำอะไรและเราทุกคนก็เห็นหมดนะครับว่าเราไม่ทำอะไรเพราะว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้พูดหลายเรื่องนะครับว่าทำไมไม่ใช้เงินไปเพื่อการนั้นเพราะนั้นผมก็จะขอเรียนว่า วันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว วิกฤตมันเกิดขึ้นแล้วแต่เป็นวิกฤตที่ไม่ใช่เกิดขึ้นทันทีเป็นวิกฤตที่เรามองเห็นข้างหน้าถ้าเราแผ่วหรือไม่ทำอะไรที่เป็นการกระตุ้นเนี่ยนะครับ ช้าเร็วมาแน่นอน ดังนั้นผมอยากจะให้เห็นเห็นผลลัพธ์นะครับ ว่าวันนี้ผลจากการที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนี้นะครับผู้ที่ประสบ ความลำบากเนี่ยนะครับมีใครบ้างผมอยากจะไปมองที่คนสามกลุ่มครับ กลุ่มที่แรกก็คือประชาชนหรือผู้ง่ายหนี้ครัวเรือนท่านคงเห็นด้วยกับผมนะครับว่าวันนี้อัตราเพิ่มขึ้นสูงสูงจนท่านใครก็บอกว่าสูงเกินไปแล้วเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไร ส่วนที่สองก็คือหนี้ของร้านค้า ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ใช้ใช้เงินนะครับเพื่อจะบริโภคมีหนี้ถ้าเราจะมองมาแล้วสาเหตุก็คืออะไรครับรายได้ไม่พอการที่มีหนี้มองได้สองอย่างนะครับว่าเขาใช้ฟุ่มเฟือยหรือเขามีรายได้ไม่พอก็อย่างที่ผมเกริ่นนำแล้วครับ เศรษฐกิจที่เติบโตใช้อย่างนี้ผมอยากจะคิดว่าอุปมาเอาว่า เกิดจากเหตุผลของการที่รายได้ประเทศต่ำไป ดังนั้นเราต้องไปแก้ที่รายได้นะครับยังไงซะท่านไม่แก้หนี้ก็ต้องขึ้นแน่นอนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับกำลังซื้อลง ท่านจะเห็นว่าเงินเฟ้อประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะพิเศษนะครับค่อนข้างต่ำถ้าค่อนข้างต่ำบางครั้งจะเห็นว่ามันสูงขึ้นมาบ้างเนี่ยเราก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่าที่มันสูงนั้นมันเกิดจากปัจจัยภายนอกหรือว่าทาง supply side โชคดีที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับการบริโภคเนี่ยอาศัย กำ <coughs> ลังการผลิตในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับพวก consumer product ทั้งหลายแต่ขณะเดียวกันเราก็ยังต้องพึ่งพา <coughs> ต้นทุนจากภายนอกประเทศภาวะเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมานะสิ่งเหล่านั้นจะขึ้นมาเช่นราคาน้ำมันราคาปุ๋ยหรือเขตเหตุที่จะบอกเรื่องการเก็งราคาในภาวะสงครามแน่นอนครับ เงินเฟ้อก็จะขึ้นตามมาจากสิ่งเหล่านั้น ในการที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นแต่จริงๆแล้วธรรมชาติของเราแล้วเป็นประเทศที่มีเงินเฟ้อค่อนข้างต่ำเป็นความโชคดีของเรา เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นผมเชื่อว่าครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนซึ่งเป็นเสาที่สามและเป็นเสาหลักนะครับในการที่จะดูแลประชาชนในสองภาคคือภาคบริโภคคือประชาชนและภาคผู้ผลิตผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ ดังนั้นสิ่งที่ภาครัฐทำนะครับก็ต้องสร้างหนี้ถ้าท่านถามผมว่า รัฐบาลไม่สร้างหนี้ได้ไหมระหว่างสามคนนี้ผมคิดว่าถ้าจำเป็นจะต้องสร้างหนี้ก็ต้องสร้างครับเพื่อจะแก้ปัญหาในสองส่วนแรกคือหนี้ครัวเรือนประชาชนหนี้ร้านค้าให้กลับขึ้นมาตั้งตัวได้นะครับ ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับในภาวะที่เราพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจร่วมกันนะครับให้มันเกิดงานการจ้างงานและก็เกิดการบริโภคดังนั้นผมคิดว่าผมจะไม่มีคำถามในเรื่องของการว่าทำไมหนี้ภาครัฐจะต้องเพิ่มนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะการเพิ่มเราก็ต้องอยู่ในวิสัยที่คิดว่าหนี้มากไปไหมน้อยไปไหม ในความสามารถของประเทศถ้าเราสร้างเศรษฐกิจได้เรามีความสามารถในการจ่ายไหมหรือพูดง่ายๆนะครับก็คือว่าหนี้จะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่ว่าเรามีความสามารถที่จะชำระคืนหรือไม่นั่นต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเศรษฐกิจที่เข้มแข็งจะทำให้ภาครัฐซึ่งเป็นเสาสุดท้ายที่จะคอยดูแลสองเสาแรกเนี่ยครับมีความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นผมก็ตอบว่า วันนี้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับถ้ากระตุ้นครั้งเดียว ผมก็ไม่เรียกว่าการกระตุ้นนะครับถ้าการกระตุ้นนี้แล้วเกิดผลต่อเนื่องนะครับของการที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้เนี่ยก็จะถือเป็นการกระตุ้น และเมื่ออะไรก็ตามที่กระตุ้นและมีผลต่อเนื่องเนี่ยครับผมก็อยากจะเรียกว่าความพยายามนั้นคือความพยายามที่ทำเป็นโครงการ หรือเป็นรายจ่ายประเภททุน ในหลักสากลทั้งหลายถ้าท่านทำอะไรที่สามารถจะทำให้ก่อเกิดแรงกระตุ้นและไปในทิศทางที่ยาวนานขึ้นจะมากหรือน้อยนะครับมันก็มีอายุของการกระตุ้นอยู่ระดับหนึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นรายจ่ายประเภททุนไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่ว่าจำเป็นจะต้องจ่ายไม่ว่าจะจ่ายหรือไม่ก็ต้องจ่ายไม่เกิดผลใดๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องจ่ายอยู่แล้วอันนี้เป็นรายจ่ายพิเศษเพื่อกระตุ้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะเรียนว่า ทำไมเราไม่เอาทางเลือกนี้แทนที่จะไปกระตุ้นหรือเรียกว่าอุดหนุนตามนามนิยามของบางท่านแต่ผมถือว่าอันนี้เป็นการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นทั้งโครงสร้างมีการบริโภคอาจจะมีการลงทุนบ้างนะในส่วนของผู้บริโภคมีการกระตุ้นภาคการผลิตโดยทั่วไปเราก็พยายามเลือกที่จะเป็นสินค้าที่ที่ผลิตในประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับแน่นอนครับ บางท่านอาจจะบอกว่าลูปนี้จะขึ้นไปหานายทุนใหญ่ถ้าท่านสังเกตให้ดีนะครับ value chain หรือ supply chain หรือสิ่งต่างๆที่เกิดในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็เกิดจากผู้บริโภคไปสู่รายย่อยร้านค้าย่อยไปสู่ร้านค้ากลางแล้วไปสู่ร้านค้ารายใหญ่ก็จะเป็นลูปกลับมาจ้างงานสู่ร้านค้ารายย่อยยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับวงจรนี้ท่านได้กระตุ้นนะทุกคนก็ได้รับอานิสงส์เหมือนกันหมด ทีนี้ถามว่าทำไมไม่รีบเอาเงินไปใช้ปัญหาแก้เชิงโครงสร้างทุกคนเห็นหมดเลยเราไม่ได้ทำอะไร แต่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างผมยกตัวอย่างเช่นท่านทำเรื่องแหล่งน้ำท่านทำเรื่องพลังงานสีเขียวถามว่าทำให้ใครใช้ครับเพราะนั้นในกระบวนการของแก้ปัญหาทางโครงสร้างเนี่ยท่านต้องถามตัวเองก่อนว่า ท่านทราบแล้วว่าท่านจะแก้ปัญหาโครงสร้างปัญหาที่ท่านจะต้องแก้เนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดังนั้นก่อนที่ท่านจะทราบว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเพื่อมาสนับสนุนเศรษฐกิจสนับสนุนเรื่องกับกระบวนการผลิตนะครับท่านต้องทราบซะก่อนว่า ท่านกำลังจะขายสินค้าอะไรตลาดของท่านคืออะไรลูกค้าของท่านคือส่วนไหน วันนี้เราก็เข้าใจแล้วครับว่าในส่วนหนึ่งอย่างน้อยก็เราก็รู้ว่ากระบวนการผลิตของเราเนี่ยนะครับเป็น old fashion production platform แล้ววันนี้กำลังสร้างขีดความสามารถของ new technology ในเรื่อง production platform ใหม่แน่นอนครับ ต้องไปชวนก่อนทำการตลาดก่อนบอกว่าเรามีความเหมาะสมนะครับที่จะสนับสนุนให้เกิดในแนวนี้แล้วผมก็อยากจะถือโอกาสนะครับว่าจะเรียนทีหลังว่าตัวเลขใน บี โอ ไอ เนี่ยขึ้นมาอย่างมีสาระสำคัญอยู่ในระหว่างการพิจารณาและอยู่ในระหว่างการเซ็นสัญญาแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่บอกเราว่าปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราจะต้องรีบแก้เพื่อให้แมทช์กับผู้ที่จะมาลงทุนเป็นประเภทอะไรประเภทไหนถ้าแก้ไปเลยไม่มีผู้ใช้ก็จะไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยท่านก็รู้แก้วันนี้ไม่ออกผลวันนี้แหละครับมันจะออกผลควบคู่ไปกับ กระบวนการผลิตกระบวนการลงทุนนะครับจนกระทั่งมันเกิด <coughs> ขีดสามารถในความแข่งขันอยากลงครับแต่ต้องคิดนะครับลงวันนี้ไม่เกิดทันทีกระตุ้นไม่ได้ทันทีแต่เป็นความจำเป็นที่จะต้องทำทำในจังหวะที่เหมาะสมสอดคล้องกับผู้ที่มาใช้นะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องล่าช้าคิดไปทำไปนะครับ ทุกคนก็ถามผมนะครับว่าทำไมช้าทำไมไม่คิดให้จบซะทีเดียวผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการก็ ใหญ่นะครับ และเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจถามบอกว่าคิดไปทำไปหรือไม่ไม่ใช่ครับคิดแต่วันแรกแล้วว่าต้องทำเป็นนโยบายที่ต้องทำจากปัจจัยที่ผมเรียนเมื่อครู่เมื่อจะต้องทำ เมื่อเป็นปัจจัยที่ต้องทำแต่แน่นอนครับระหว่างการที่เราจะสร้างนะครับให้ นโยบายนั้นบรรลุรุ่ล่วง มันก็จะต้องมีสิ่งที่เราจะต้องคิดตลอดไปเสมอนะครับจะต้องปรับปรุงคิดไปทำไปทางเลือกต่างๆว่ามีอะไรไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งของเงินอันไหนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อันไหนเป็นทางเลือกถัดมา สินค้าประเภทไหนที่เราควรจะใส่หรือไม่ใส่มีผลอย่างไร เราควรจะเริ่มอย่างไร เอ๊ะมันมีผลต่องบประมาณค่อนข้างมากหลายท่านก็จะบอกว่าเงินที่เราใส่เข้าไปนี้ไม่ว่าจะห้าแสนล้านหรือ สี่แสนห้าหมื่น ล้านมีผลต่องบประมาณใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะจัดงบประมาณนะครับเราก็จะดึงได้ถ้าหากว่าผมใช้ สี่แสนห้าหมื่น ล้านและเป็นไปตามตัวเลขที่ท่านได้ให้กับผมไว้นะครับแล้วก็ท่านทุกท่านก็ทราบอย่างดีสองปีท่านก็จะเห็นว่าปีแรกเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับรวมแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้าน สี่แสนห้าหมื่น ล้าน แต่อันนี้เกิดจากการใช้หรือนะครับจัดสรรงบประมาณอย่าง มีประสิทธิภาพที่สุดของ รายจ่ายงบประมาณสองปีงั้นถ้าถ้าเทียบกับ ขนาดของเศรษฐกิจซึ่งมีประมาณสิบแปดล้านล้านกว่าผมอยากจะเรียนว่าเงินที่จ่ายนี้คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ กว่าของงบประมาณหนึ่งปีแต่ถ้าท่านดูในปีงบประมาณหกสิบเจ็ดบวกหกสิบแปดซึ่งเราทำให้มันต่อเนื่องกันเนี่ยจะเห็นว่าในปีแรกเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีปีถัดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เพราะรวมแล้วก็คือ สองจุดห้า ของของงบประมาณหนึ่งปีแต่จริงๆแล้วนี่คือการจัดสรรงบประมาณในจังหวะเวลาที่เราคิดว่าเลือกแล้วเพื่อจะได้ให้เหลืองบประมาณไปใช้จ่ายในสิ่งที่มีดังนั้นผมอยากจะเรียนว่าครับ ถ้าเราเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างในการปรับปรุงเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตอันนั้นเป็นทางเลือกที่หนึ่งจะต้องให้ใช้ก่อนนะครับส่วนเรื่องการหาเม็ดเงินหรือมาปรับปรุงเพื่อมาทำโครงการที่จำเป็นเหมือนกันในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็จะให้เป็น priority ที่สองแต่เป็นการจัดเม็ดเงินอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนก็หวังว่านะครับจะตอบคำถามที่ว่าทำไมถึงเรามีความจำเป็นจะต้องทำ ทำไมไม่ทำแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างก่อน ทำไมถึงไม่ ทำล่าช้า ทำไมถึงคิดไปทำไปนะครับผมก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คำถามที่มีนะครับท่านสามารถตอบด้วยตัวเองได้นะครับแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่จะทำความเข้าใจครับขอบคุณท่านครับท่านประธานครับ